โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและทั้งต่างประเทศเด้อพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ มาพบมาพอช่องเฮานี่มื้อนี้สาวกับมาให้มาหน้าพ่อพี่น้องเลย กำลังย่างมาให้มาหน้าเนาะมืดครึ้มประมาณหกโมงนี่แหละตอนนี้ก็ได้ สาวเงินย่างมาให้มาหน้าแล้วพี่น้องเลยก็คือเนื่องจากเมื่อวานนี่ฝนตกเนาะ ฝนตกกะแห้งกะบ่แห้งปานใดเนาะรุ่นก่อนนะแห้งกลัวแต่มันล้มพี่น้องเลย ล้มกะบ่ถึงขนาดว่าแห้งรุ่นก่อนนั่นเนาะรุ่นก่อนนั่นจน อยู่ตารางกับพ่อกับแม่พี่น้องเลย มาเลาะมีน้องงัวควายหากินหญ้ากินยูเปื้ออยู่พี่น้องเลยทั้งนั้นก็ พ่อเพิ่นแห้งหน้าเนาะพ่อสาวเงินนี่แหละ เพิ่นก็แห้งหน้าฮีดเสาทางบ้านสาวเงินเพิ่นแห้งหน้าก็คือแบบว่า อ่า แหกจนชุดเลยเนาะ คือสมมุติเอามาแต่ใต้ก่อนก็แห้งแบบว่าไทยคลองหนึ่งคลองหนึ่งแบบขึ้นมาเบิดกูให้เนี่ยเกี่ยวไปทางเหนือ แล้วกลับไปกลับมาอีกพี่น้องไทยเบิดกูให้เนาะ บ่ถึงขนาดว่าเบิดกูให้แต่ว่าว่า หน้ามันเป็นแถวเป็นแถวไปเฮาก็ไทยตามแถวเรียนไปเลยพี่น้องพอเพิ่นไปเฮาพูดได้เนาะ สาวเงินมาก็ได้พ่อเพิ่นพ่อเพิ่นอยู่นี่ พ่อเพิ่นบอกว่าให้เอามาน้อยเมื่อในเด้อเนาะตอนนี้ มาน้อยไปนะแม่เริ่มเมื่อก่อนแล้วพี่น้องไอ้สาวเงินบ่ทันได้เมื่อซ้ำเนาะ แบบว่าแหกเลาะขึ้นมาพอเพิ่นนี่สิเลาะมาคลองนี่เนาะ เลาะขึ้นมาตามคลองนี่แล้วก็ขึ้นไปเทิงเพิ่นเลยแล้วก็ ไทยไว้บดชูให้บัดนี้บ่ฮู้ว่า เพิ่นสิไทยเริ่มต้นแต่มื้อนี้เลยบ่รู้ว่าจังใดยังบ่ทันได้ถามเพิ่นเนาะ ไทยหุดไห้หุดหน้าแล้วก็เช็ดให้เห็นหน้าอีกเลยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เกี่ยวไปเวียนมาวันเดือนปีสังไว้ไว้พี่น้องเอ้ยปีนี้สาวเงินรู้สึกว่าเฮง ไวกว่าแต่เก่าเนาะเฮ็ดหยังนำบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย สาวเงินก็เป็นบ้าแต่เที่ยวไปห้องหมอเนาะไปนอนห้องหมอก็เรื่อยแต่ปีนี้ กลับไปกลับมาอยู่หันพี่น้องเอ้ยเอาไปเอามาเบิดเดือนเบิดปีบ่ฮู้เมื่อเนาะ โดยตอนนี้ก็สาวเงินสิย่าง เมื่อเที่ยงคือเก่าพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นอ่าไถไว้อยู่เนาะ นางว่าพ่อพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยกับหมาการน้อยแต่มาชื่ออ้วนนะนะดูกมันดูกมา สาวเงินที่ได้ไหมนะสาวเงินเอิ้นเพิ่นอ้วนดอกเนาะแต่ว่ามาก็บ่ถึงขนาดแบบอ้วนนะพี่น้องเอ้ย เอิ้นเพิ่นชื่ออ้วนเนาะพ่อเพิ่นตั้งชื่อให้ พอพ่อเพิ่นอยู่หน้าประจำก็เลยแบบว่า เกือหมูก็มานะสาวเงินบางเทื่อก็บ่ได้ค่อยอยู่หน้าเนาะ หากมาอยู่หน้าปกติแต่สาวเงินก็แต่เก่าก็ไปนั่นไปนี่อยู่เนาะ ไปนอนอยู่ห้องหมอก็เท่าไรเป็นว่าครึ่งเดือนไปนอนอยู่ห้องหมอก็ได้ เที่ยวไปหามุงหาหมอเนาะตอนแรกๆสาวเงินก็ไปเฮ็ดเวียกนั่นแหละ โอ้ย นั่นแหละ มื้อนี้ก็ สิเอาไทยไปส่งพี่น้องเอ้ยถ้าพอเพิ่นอันนี้ก่อน พอเพิ่นขึ้นมาแต่แห้งให้แห้งหน้าก่อนสิเอาไทยไปส่งทางอัน พอไอ้เตียงเนาะแม่ไอ้เตียงเพิ่นมานำแล้วมื้อเช้านี่ ยืมของเพิ่นมาจนลืมพี่น้องไทยตอนนั้นตอนแต่ลำหน้าแต่ปีกายนี่แหละ อ่าทางอ้ายของสาวเงินเนาะอ้ายข้ามเพิ่นไปยืมมาก็จนลืมว่าไปส่งเพิ่นนะนะ ทางสาวเงินทางแม่ก็บอกว่าไปส่งเพิ่นอยู่แต่บ่ค่อยมีเวลากับแม่น อย่างบ่ทันฮอดให้ยามให้ยามหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ย จนลืมเพิ่นก็เลยมาถามว่าอยากแห้งให้แห้งหน้าไว้เนาะฝนตกได้ก็ได้ ไปยืมเพราะว่าอ่าไทยสาวเงิน จักเป็นอีหยังสาวเงินก็บ่ฮู้กันเนาะช่วงหน้า เพิ่นก็เลยไปยืมทั้ง ทั้งรถไทยทั้งไทยเนาะไปยืมของอัน ไอ้เตียงตัวนะ บัดนี้ก็เลยเพิ่นว่าสิแห้งให้แห้งหน้าไว้แล้วสิไปส่งเพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปส่งข้างหน้าไอ้เตียงพุ่นเนาะ บ่ฮู้ว่าสาวเงินสิได้ไปนำดือโบถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยบางทีก็สิให้ทาง พ่อเพิ่นไปส่งผู้เดียวเนาะ บางทีก็สิไปนำทางพ่อเพิ่นเลยไปส่งเพราะว่า สาวเงินก็บ่ได้ไปเจาะเบิ่งให้เบิ่งหน้าเพิ่นแต่โดนเนาะบ่ฮู้ว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ่ด้วยจังใดเนาะ แต่ก่อนคือปลูกหมูน้ำกันพี่น้องปีน้องบิวลี่เกิดคือปลูกหมูน้ำกันเนาะ ปลูกหมู ตอนช่วงที่โควิดมาแต่ทางไอ้เตียงเพิ่นมาแต่ไทยเนาะเลยบ่ได้ไปเลย ก็เลยหาปลูกหมูขายของนำ อ่าบ้านเฮาหรือว่าบ้านอื่นก็ไปอยู่ขายของเนาะ ก็ปลูกหมูเป็นพ่อค้าหมู อ่าบ่ได้ไปไทยเลยจนมาฮอดปัจจุบันนี้เพิ่นก็ได้เป็น เจ้าของ YouTube พี่น้องเอ้ย ตอนนี้พอมันก็เกี่ยวขึ้นมาเลยเนาะปู โอ้เห็นได้แปะแปะหน่อยนึง ห่อนเลยพี่น้อง มามาเสาเงินเมื่อก่อนเลยพอ ดันน้องลองเมื่อน้ำแม่ก่อนเนี่ยเนาะ เอ้ายังอยู่พี่น้องเลย คิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยยังอยู่นี่ เดี๋ยวใส่เบิ่ง สิได้ไปส่งค่าชงไถทั้งแม่ไอ้เตียงแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางอัน หน้าไอ้เตียงนี่เพิ่นเฮ็ดหน้าเพิ่นบ่ได้ลำหน้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเดี๋ยวเนาะคือยามนี่เพิ่นก็ไปไถหุดไว้ คือเพิ่นสิไถหุดไว้แหละไถไถก็แบบเพิ่นเร่งด่วนเนาะไถก็บ่นั่นปานใดประมาณทิศสองทิศไถหุดหน้าไว้เพิ่นก็เลย ไถคนใหม่อีกแล้วเพิ่นก็ว่านเอาพี่น้องเอ้ยไถคนใหม่ได้คาดเนาะ ให้มันละเอียดข้างในแล้วเพิ่นก็ว่านเอาว่านแบบห่างๆเอาเนาะว่านบ่ทีเพิ่นเอิ้นบ้านเฮาก็ว่านป้าเลยเนี่ย ว่าเอาเองเนาะมือนี่ว่าเอาเองบ่ได้บ่ได้หยอดบ่ได้หยังพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบางปีเพิ่นก็ว่าไล่อยู่เนาะเพราะได้อันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยเขาน้ำเพิ่นก็ได้ แต่หน้าสาวเงินนี่ว่าเอาแบบสั้นนั่นแล้วเนาะ เป็นหน้าดินทรายเพิ่นนั่นแบบว่าหน้าบ่แม่นดินทรายหั้นนะ หน้าสาวเงินนี่หน้าดินทรายแล้วว่าเอา แฮงบ่ได้กินข้าวเลยให้หนึงได้บ่อัน กระเตาะน้อยหนึงพี่น้องเอ้ยข้าวเนาะหมากข้าว ถ้าบ่ดำเอาขนาดลำเอายังบ่อยากสูงามปานใดได้พี่น้องเอ้ยหน้าสาวเงินเนาะ ถ้าว่ามีอ่าพุ่นไม่พุยใส่ครบก็คือสิ งามอยู่พี่น้องเอ้ย สิเลยไปส่งข้าส่งไทยเนาะ ทางหน้าไอเตียงไปแล้วมันนี่ แบ่เป็นอิหยังเล่นเนี่ย มาอะไรบ่ นี่มาเบิ่งให้หมาหน่อยสาวเงินก่อน โอ้เพิ่นกำลังแห้งไว้ตอนนี้พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่า อ่าพ่อเป็นตะไทยหรือบ่บ่ได้ถามเพิ่นผลหากระตกช่องเทื่อเนาะ นี่ เพิ่นไทยแห้งไว้ไปเป็นคลองเป็นคลองไปได้นี่เนาะผ่าน เพิ่นผ่านไว้ซื่อนะบ่ง่ายเพิ่นแห้งไว้นะผ่านเมื่อเบื้องนี้ไว้ได้ก็ ฮอด ถ้าฮอดเวลาไถเพิ่นแหละจังคิดได้ไถหุ่นไห้หุ่นหน้าเนาะ กลับมาเฮ็ดหน้าอีกแล้วสั่งไวเดือดเกินพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาอีกรอบนี้ก็ไถหุ่นไห้หุ่นหน้าแล้วเพิ่นเลยก็ บางทีไถบ่ทันได้แล้วเนาะถ้าว่าฝนตกลงมาแห้งก็สิ นำเลยวานก้าเลยบัดนี้ ชวนหลายไถหุ่นตาก้าไว้แหละพี่น้องเอ้ยหลายกว่า เพราะว่าฝนตกลงมาเราจึงสิได้หว่านก้าแล้วเนาะอันเรื่องไถหุ่นน่ะป้าไว้ก่อนก็ได้ เราไถมือใดก็ได้เนาะไถหุ่น หยอกกันอยู่พี่น้องเอ้ย หมา หมาน้อยสาวเงินแล่นลงตามก้นพ่อพ่อลงไถ หุ่นหน้า แล่นลงตามหลังพ่อเนาะ พ่อเพิ่นลงไถแห้งหุ่นหน้าเนี่ยพ่อเพิ่นเอิ้นว่าเอามาเมื่อแน่เนาะก็เลยเอิ้นเอาเพิ่นให้เพิ่นมาก่อน อ้วนอ้วน นิ่ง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  อ้วนเอ้ย ป้าผู้พี่น้องเอ้ยป้าเป็นสดชื่นเลยเนาะเบิกบานเลยเนาะ ฝนตกลงมาให้ดินเลยเนาะ แต่เก่านี่แห้งเหี่ยวพี่น้องเอ้ยหนาก็ได้ เบิ่งดูนี่เบิ่งดู กันชันบ่ได้เอามาเด้อพี่น้องหามากัดมือได้ได้บัดนี้ได้ มากัดอันแข้งนี่ได้บัด ยาเบิ่งเบิ่งนี่สิเปิดกล้องนะกล้องหลังให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ยเออ เจ้าคุยกเก่งแท้ลูกเจ้าคุยกเก่งแท้ลูกเออ อย่าพอแล้วพอแล้วเบิ่งไงชงเปื้อนบ่ได้นี่ อย่าเออ คือดื้อแท้ บ่ คือลื้อแท้ นั่งอยู่ซื่อดูนั่งอยู่ซื่อดูนั่งนั่งอยู่ อืม นั่งอยู่ซื่อดู เอิ่ม อืม อืม คันห้ามบ่หยอกกับบ่ปานใดเนาะพี่น้องเอ้ย ตีนนี่บ่เป็นตาเอาบ่แหละส่งผ้าแพรนี่มันกัด วัน วันงงมาดู อยากย่างมาใส่ดูได้ ฮีบ พุ่นนะ พุ่นเนาะ ทางนั้นก็ อันนี้แม่เพิ่นพี่น้องไอ้ตัวขาวนี่เนาะ แม่มาตัวนั้นของสาวเงินนั่นแหละ ผู้ทั้งพอมันก็แห้งให้แห้งหน้าไปตัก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 อยู่ หน้าก็ใกล้ห้วยพี่น้องเอ้ย และห้วยเลยเนาะเวลาน้ำมากก็ถ่วมมาแหละ แต่ว่าทั้งนี้สิเป็นโน่นโน่นลายเนาะ หน้ารองนี่สิบลายทั้งนี้ก็โน่นอีกพี่น้องเอ้ย นี่เนาะทั้งนี้ก็โน่น <coughs> มาเลยตัวนี้ก็มาอีกได้มานี่ก็ได้ นั่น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  เบิ้ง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  เปื้อนหมดเลยเนาะส่งเสือนี่ มาพัด มันแล่นหยอกกันมีแต่ขี้ดิน <coughs> มาแล่นน้ำแม่พี่น้องปูปู ปี๊บ แล่นน้ำแม่ปะลูก หยอกกันม่วนซื่นเนี่ยมากับพี่น้องไอ้ฝนตกเลยนะผู้ เป็นพุงอยู่ ทางนี้ก็น่าลองขึ้นไปแต่ก็โน่นอีกทางนั้นก็ได้ ไปแล้วไปแล้วไปน้ำแม่อีกเดียวพี่น้องเลย เบิ่งดูนี่เพิ่นควัดนี่ควัดอีหยังนี่ อ้วนเอ้ย มาก็บ่ได้อ้วนปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าอยากเอิ้นเพิ่นชื่ออ้วนนี่สิเนาะ เจ้าเฮ็ดหยังลูกสำนู อืมหยอกกันกับแม่ ไปแล้วผู้เมื่อเที่ยงป่ะเมื่อเที่ยงป่ะ อ้วนเอ้ย เมื่อเที่ยงป่ะลูก ไปแล้วพี่น้องปู่ ทางพ่อมันก็กำลังชี้ง่ายเคลื่อนมา อืมแดนหยอกกันอีกแล้วพี่พี่พี่ไปสาวเงินกับสิเมื่อเที่ยงก่อนบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวก็สิเมื่อเองเนี่ยมาหน่อยกันเนาะพอได้ไกลกับเที่ยงบัดได้เพิ่นน่ะสิเมื่อเองได้เยอะเมื่อกับแม่แหละ ไปพี่น้อง เมื่อหาเบิ่งทางขาดทางไทยอันของไอ้เตียงก่อน ไปส่งเพิ่นบัดนี้เพิ่นอยากให้ให้แห้งหน้ามื้อนี้คือกันพี่น้องเอ้ย โอเคพ่อพี่น้องตอนนี้สาวเงินก็มาฮอด อ่าเถียงหน้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เห็นทางแม่เพิ่น อ่าตรงอันนี้ไว้อยู่แต่เพิ่นทันได้ขัวพี่น้องเอ้ย แมงเม่าพี่น้องฝนตกใหม่เนาะ แมงเม่าเนาะใครเคยกินเนี่ยพี่น้องเอ้ย ออกมาจากโพนเนาะ เดี๋ยวเราจะขัวกันเลยเพื่อนพี่น้อง บางคนกินลายก็แบบเจ็บท้องพี่น้อง แซ่บนะแซ่บอยู่แต่กระโบ บ่ถือกับมันนั่นไปเลยบ่ถือสุขภาพไปเลยสำหรับสาวเงินในกินลายเจ็บท้องอันนี้ นี่เนาะแมงเม่าพี่น้องเลย มาเด้อเพื่อนพี่น้องเลยกินขัวแมงเม่า อยู่ไห้อยู่หน้ามันนี่ ก็ สิล้างหม้อล้างหยังขัวก่อนพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้สาวก็กำลังสิขัวพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่กระทะเนาะ สาวมันมากก็แบบมันเปื้อนแห้งพี่น้องมันทั่วไปเลยสาวมันก็ปัดขี้แต่พื้นแต่ไผ่นะเพราะว่า แมงเม่าขึ้นมาตามไผ่นะมันทั่วไปเลยมีทั่วไปเลยนะสาวมันก็ล้างถ้วยล้างบวง ล้างน้ำอ่าซาน้ำหยังนี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้พอมันขึ้นมาแล้วเนาะไปส่งไทยบ่ได้ไปซ้ำทางอ้ายมันไปส่งพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ สาวมันมาขัวใส่อันนี้เลยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะแมงเม่าพายเคยกินเม็ดมาบอกในเด้อพี่น้องเอ้ย เต็มเลยพี่น้องเอ้ยเต็มหม้อเนาะเครื่องหม้อ ขัวใส่หม้อเลยบ่ได้ใส่กระทะเนาะ ใส่เกลือเป็นนัวหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยหมักเค็มเนาะ อันนี้ค่ะใส่เกลือโบราณใส่หน่อยนึงเอาละพอ มาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย กินขอแมงเมาน้ำกันเออก็ได้ได้สองสามตัว ได้น้อยเดียวอายเป็นไปหากัน แต่สำหรับสองเงินนะบขาเลยเนาะ มามาพ่อพี่น้อง กินขอแมงเมาน้ำกัน นี่สิให้เบิ่งเอิงเนี่ยบ่เห็นซ้ำมันมันมืดพี่น้องเอ้ยบ่ นี่เนาะเอิง นี่แหละได้น้อยนึงพี่น้องเอิงยางก็มีเอิงเผาก็มีเนาะ ได้บ่ได้ กลางใส่หม้อไว้พี่น้องตอนนี้สองก็ใส่เกลือไปงอลงไปทีเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ใบทายซ้ำเมื่อกี้นี้ ขัวมีแต่ขัวจังหน่อยให้มันสุกเนาะให้น้ำแห้งพี่น้องพอยังมีน้ำอยู่เนาะ ให้น้ำแห้งแล้วก็ชีออกมากินได้เลย กระทะผัดกระทะ บ่ใหญ่ปานใดใส่หม้อเลยพี่น้องมื้อนี้ พอได้โอ้ย โอเคนะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวขอตัวลาไปแล้วพ่อพี่น้อง พบกันในคลิปหน้าเด้อเนาะตอนนี้ก็สุกแล้วแต่ว่าน้ำบ่ทันแห้งปานใดพี่น้อง พบกันในคลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเนาะ จะได้ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดหลายเด้อที่ติดตามรับชมในช่องของเฮาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อไปนี่เด้อพ่อพี่น้องเนาะ